สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับช่อง adisornfamily นะครับ นี่คือล่าสุดของวันนี้นะครับ กับการสร้างบ้านนะครับ หลังใหญ่นะครับ การติดตั้งฝ้าเพดานตอนนี้ถ้าที่ดูงานนะครับ เหลือเฉพาะด้านหน้านะครับ งานด้านในเสร็จหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือเฉพาะด้านหน้าที่เราเห็นกันอยู่นะครับ นี่ก็ช่างกำลังติดทยอยติดแผ่นฝ้าเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของงานบ้านหลังใหญ่นะครับ ในส่วนของงานรั้วตอนนี้ทีมช่างก็พักเหนื่อยอยู่นะครับ พักเหนื่อยอยู่ยังไม่ได้เริ่มงานนะครับ ตอนนี้หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จกันก็แบบนี้นะครับพักผ่อนกันนะครับ <laughs> เล่นอยู่ผู้เดียวอยู่นะครับ <laughs> ก็เก่งขนาดเลยนะครับ ชอบเล่นกับยายนะฮะน้องดิวนะฮะเพิ่นมา มาเล่นกับคุณยายนะครับ ก็บรรยากาศสบายๆนะครับ เข้าร่มนิดนึงถึงแดดไม่ออกแต่ว่าอุณหภูมิความร้อนขึ้นอยู่นะครับ ยังมีความร้อนอยู่ใน อากาศนะครับ ตอนนี้ลุงปานก็เตรียมพร้อมแล้วนะฮะนี่ เตรียมลุยงานแล้วนะครับในช่วงบ่ายนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทีมช่างกันด้วยนะครับ มาดู ตอนนี้นะครับลุงปานลุยงานแล้วนะครับ โอ้โห งานในช่วงบ่ายนะครับเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ โอ้อากาศดีนะครับ แดดไม่ออกนะครับ เย็นๆแบบนี้ลุงปานน่าจะชอบนะครับ ไปดูหน้างานกันครับผม นี่ก็ผสมปูนสำหรับก่อนะครับ การผสมปูนสำหรับก่อ ก็จะใส่น้ำพอประมาณนะครับ เพราะว่าต้องการความเหนียวนะครับของปูนนะครับ เพื่อยึด ยึดติไอ ยึดติดวัตถุนะครับ ยึดเกาะ หน้าผิวสัมผัสของปูนนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม